เพราะฉะนั้นตองว่าในปัจจุบันนี้ความยากของผู้หญิงไทยก็คือตัวเอง
ใช่แล้วสิ่งที่ต้องมากับตัวเองคือจิตสำนึก
ใช่
ใช่
โอ้โหสวยกันไปอีก
ไปเอามง
ไปเอา
ขอบคุณค่ะ
ไม่มาริยาคือเขาเหมาะที่สุดแล้วถ้าพูดถึงในทั้งหมด40คนนะนางแบบชายมาตั้งแต่สมัครตั้งแต่อันนี้ทุกคนเราว่าทุกคนรู้และยอมรับกันมาตั้งแต่ต้นใช่
ไม่มีใครเถียงได้จริง
มันคือแบบโคตรเลียวโคตรจริง
ใช่บางทีคนข้างนอกเขาอาจจะไม่ได้รู้นิสัยพี่มาริยาจริงคือพวกเราบอกเลยว่าตลอด
เอาง่ายๆคืออยู่ในกองอ่ะทุกคนจะรู้ว่าใครเป็นยังไง
ใช่
แต่ว่าคนนอกอ่ะเขาจะไม่เห็นเราเพราะเขาเห็นเราแค่แบบ
ไลฟ์เดียวบนไลฟ์
คือการไลฟ์หรือเสี้ยววินาทีอย่างเงี้ยค่ะมันสร้างกันได้เสมอ ที่จะมาบอกให้พวกเราเรียบร้อยใน10 วินาทีได้พวกเราทำได้ค่ะแต่ว่า คือเวลาที่อยู่ในกองอะทุกอย่างมันคือความเป็นเรา ทั้งหมดเลยสิ่งที่พวกเราทำสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราพูดนั่นคือตัวเราตัวตนของเรา แล้วเราอยาก support มาริยามากๆเพราะว่ามาริยาเป็นคนแบบนั้นที่เขาเป็นคนแบบนั้นจริง
ๆมันข้างหน้าเขาเป็นยังไงข้างหลังเขาก็เป็นอย่างนั้น
ใช่
มันไม่แปลกใจ
ข้างหน้าแบนๆข้างหลังก็แบนๆ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนั้นเราคือแบบว่ามันไม่เป็นคำตอบที่พี่ย่าหรือหรอกที่พี่ย่าตอบมามันไม่ใช่คำตอบที่แบบอุ้ยที่คิดเพิ่งแบบเฮ้ยแบบเฮ้ยทำไมคิดได้ไม่คือเรารู้แล้วว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เริ่ม จนจะได้เริ่มขึ้นไปอีกก้าวหนึ่ง
ใช่เขาคิดมีจิตใจที่ว่าจะช่วยเหลือมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆที่ทำให้ด้วยกันแล้วแบบช่วยกันแต่ คือเพราะสิ่งเล็กๆที่ช่วยกันนั่นแหละ มันจะทำให้เขาอะได้ไปช่วยผู้คนอีกมากมายใช่
เขาสอนพิมพ์เดิน
ใช่ค่ะ
เขาสอนหลายๆคนเดินใช่ไหม
สอนเบลด้วยสอนนี่สอน
อ๋อเหรอ
สอนทุกคนเลยคือแบบคือถ้า
เทคนิคที่เขาสอนคืออะไรหมายถึงว่าตอนนั้น
พี่มาริยาเข้าชาร์จเลยอย่างตองเนี้ยคือตองเป็นคนตัวเล็กและชอบแบบปกติชอบอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลา เขาบอกว่าทุกคนมันมีความสวยในแบบของตัวเองเป็นตัวเองไปเลยตองจงแบบฉายขึ้นมาแล้วก็เดิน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 อย่างพิม
คือพี่ย่านี่คือแบบว่าใส่ใจกับทุกคนมากค่ะคือเขาจะไม่สอนเหมือนกันนะอย่างพิมแบบมีปัญหาว่าพิมยังเดินไม่ได้พี่ย่าก็จะว่าไม่จะต้องอย่าเพิ่งไปรีบเร่งต้องค่อยๆไต่ความสูงขึ้นไปอะไรเงี้ยเดินตรงนี้ให้ได้ก่อนอย่าเพิ่งไปอยากทำนะครูเธอไม่ได้ไม่เป็นไรอย่าแคร์ก็ทำเท่านี้ทำได้ทำให้สวยแล้วค่อยพัฒนาไปอีกก็ได้เพราะว่าทำแค่นี้คืออยู่ก็สวยแล้วคือนอกจากเขาจะสอนแล้วก็ยังให้กำลังใจแล้วก็ยังแบบใช่ยังให้กำลังใจตลอดเวลาแล้วก็แบบช่วยตลอดเวลาแม้แต่แบบเขากำลังแบบทำสมาธิเอาจริงๆคือแบบแอบนิสัยไม่ดีแบบบางที
เขาทำสมาธิ
ใช่เขากำลังแบบโอเคกำลังสนุกแต่ว่าพอเราแบบหน้าไม่ดีอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบว่า หันมาหาเราแล้วแบบไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือแบบช่วยมากทั้งๆที่แบบ
ไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้
ใช่
เหมือนตอนที่กองเวียนหัวหลังเวที
ใช่ 10 คน
ตอน ใช่คือพี่ย่าหันมาแบบเฮ้ยกองไหวไหมกองไหวไหมหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกๆแบบ
เรียกพยาบาล
ใช่คือพี่แบบพี่ย่าคือเขาแบบทำทุกอย่างจริงๆช่วยน้องทุกอย่างจริง
อันนี้คือไม่ได้อวยอันนี้คือความจริง
ไม่ได้อวยนี่คือ
จริง
แล้วก็เบลก็เป็นนางแบบอยู่แล้ว
ใช่เป็นนางแบบคือมันมีบางจังหวะ อ่ะอย่างเช่นเบลอะไม่ถนัด full turn ก็จะแบบ เออน้องให้แบบให้น้องช่วยสอน ประมาณนี้ค่ะ
เจ๊มีปัญหาเรื่องการเดินแบบนางแบบ ใช่ไหม
ใช่
ค่ะของแก้มที่คนบอกว่าเดินเลือดเดินปังนะมาริยาก็ช่วยแก้นะเพราะว่า inner มากเกินไป
อ๋อเหรอ
เป็นนักเต้นมากเกินไปตอนนั้นถามพี่เมย์ถามปูบอกว่าอยู่อะดีแล้วมาเยอะแล้วให้ลดลงหน่อยๆเลยไปถามมาริยาว่าให้ลดยังไงมาริยาก็บอกเหมือนที่พี่ตองบอกใช่ไหมให้เก็บ character ของแก้มเอาไว้เขามีเอกลักษณ์เป็นก๊อปไทย
สร้างใหม่
สร้างใหม่ให้ดูราหงขึ้นแล้วก็เดินช้าลงอะไรก็ว่าไป ก็ฝึกเดินหน้ากระจก
คือเขาไม่ห่วง
ห่วงวิชา
วิชา
ต้องบอกว่าพวกเราโชค
เขาไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นคู่แข่ง
ไม่เลยไม่เลย
คืออันนี้ต้องออกตัวก่อนว่าทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าใครเป็นคู่แข่งเลย
ทุกคนช่วย
ใช่วันนั้นเป็น performance เป็นโชว์ของทุกคนอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่เหมือนกันค่ะไม่ได้เหมือนกันแข่งขัน
เหมือนเราทำออกมาอยากให้ทุกคนออกมาได้ดีแล้วเพื่อ Miss Universe Thailand
เหมือนตัวเราเองด้วยแหละ พวกเรามาคุยกันเสมอค่ะ พวกเราทั้งหมดทั้ง6คนอะนะ มันจะคุยกันเสมอว่าถ้าใครได้เราจะดีใจด้วยมากๆ เพราะว่านั่นคือสิ่งที่ทางกองประกวดได้เลือกและคัดเลือกมาแล้วว่า นี่แหละคือ the best ที่สุด
ใช่ 40 คนมีโอกาสทุกคน
ใช่